สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากความสำเร็จของนักกีฬาไทยในต่างแดนจากเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับความสำเร็จของสามนักกีฬาไทยในศึกแบดมินตันสิงคโปร์โอเพ่นที่บาส เดชาพลและเฟม ศุภิสราสามารถคว้าแชมป์คู่ผสมได้สำเร็จหลังจากโชว์ทีมเวิร์กอันยอดเยี่ยม เอาชนะคู่ฮ่องกงในรอบชิงไปสองต่อศูนย์เกมซึ่งก็เป็นสกอร์เดียวกันกับประเภทชายเดี่ยวที่ทางด้านของวิว กุลวุฒิสามารถคว้าแชมป์ได้หลังจากปราบคู่ชิงจากประเทศจีนได้แบบสองเกมรวดเช่นกันพร้อมกับทะยานขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่งของโลกหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้ได้อีกด้วย ซึ่งจากความสำเร็จของสามนักแบดไทยในครั้งนี้ แฟนๆลูกขนไก่ชาวต่างชาติที่ส่วนใหญ่เป็นชาวอินโดและมาเลเขาจะมีมุมมองหลังการคว้าแชมป์ในแต่ละประเภทของนักแบดไทยของเราอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นที่มุมมองของพวกเขาหลังการคว้าแชมป์ในประเภทคู่ผสมของบาสกับเฟมกันก่อนที่คนแรกได้มาคอมเมนต์ว่า ขอแสดงความยินดีกับบาสและศุภิสราที่สามารถเก็บแชมป์ได้ตั้งแต่รายการระดับซูเปอร์สามร้อยไปจนถึงซูเปอร์ หนึ่งพัน แม้ว่าจะเพิ่งผ่านเข้ามาถึงแค่ในเดือนมิถุนายนเอง ความสำเร็จแบบนี้มันสุดยอดมาก ส่วนคนต่อมาก็ได้มาชื่นชมทั้งคู่ว่า เดชาพลนั้นเล่นอย่างโหดส่วนศุภิสราก็คล่องแคล่วแบบนี้และพวกเขาจะไม่เป็นแชมป์กันได้ไงมันเจ๋งสุดๆที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า พวกเขาเจ๋งกันจริงๆเฟรมก็ว่องไวสุดๆไม่ใช่ผู้เล่นที่ขี้เกียจหรือว่าเฉื่อยเลย ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า ฝั่งผู้หญิงนั้นคล่องตัวแล้วก็มีเกมรับที่ดีส่วนฝ่ายชายก็แข็งแกร่งแล้วก็ตบหนัก พวกเขาครบเครื่องสุดๆส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์กึ่งให้ข้อมูลถึงความสำเร็จของคู่ผสมจากไทยเราว่า บาสกับศุภิสราเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ในปี สองพันยี่สิบห้า มาได้แล้วทั้งในระดับซูเปอร์สามร้อยซูเปอร์เจ็ดร้อยห้าสิบและซูเปอร์หนึ่งพัน มันเหลือแค่ซูเปอร์ห้าร้อยเท่านั้นก็จะสมบูรณ์แบบแล้วในปีนี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความทึ่งว่า คู่ไทยคู่นี้นั้นมีพัฒนาการที่มันรวดเร็วมาก มันช่างน่าตกใจจริงๆ ที่คนต่อมาก็มองถึงศักยภาพของคู่นี้ต่อไปด้วยว่า บาสกับศุภิสราเนี่ยโหดกันจริงๆ ใครก็เอาพวกเขาไม่อยู่แล้ว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ว่า พวกเขาเนี่ยได้กลายเป็นคู่ผสมที่โหดเลยฝ่ายหญิงก็สามารถเล่นได้ดีเดชาพลนั้นได้คู่ที่ลงตัวมากเลือกไม่ผิดเลยจริงๆ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า ถือเป็นโชคของบาสเลยจริงๆที่ได้คู่ใหม่มาแบบนี้ แต่พอคนต่อมานี่ได้มองต่างออกไปเล็กน้อยว่า เดชาพลนั้นเก่งกาจอยู่แล้ว เขาจะจับคู่กับใครมันก็รุ่งทั้งนั้น ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า กุญแจสำคัญนั้นมันอยู่ที่เดชาพล ใครจับคู่กับเขาก็พาไปคว้าแชมป์ได้หมดเลย ซึ่งแฟนแบดมินตันคนต่อมาก็คอมเมนต์ไปอีกว่า ยิ่งดูก็ยิ่งน่ากลัวเลยสำหรับเดชาพล ใครจับคู่กับเขาแม้จะใหม่ก็กลายเป็นเล่นดุดันทันที แถมตัวของเขาเองก็โหดขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงความยอดเยี่ยมของบาสว่า เดชาพลนี่แหละ คือนิยามของคนที่จับคู่กับใครก็สามารถปรับตัวได้เร็วสุดๆ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเขาไปอีกว่า เดชาพลนั้นเหมาะสมกับการเป็นทรัพย์สินอันมีค่าของประเทศไทยเลย เขาเล่นได้ดี ตบได้คม และก็มีความผิดพลาดที่น้อยมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ถึงความยอดเยี่ยมของคู่บาสกับเฟมนี้ว่า ยังไม่ทันถึงปีดี พวกเขาก็สามารถได้ไปห้าแชมป์กันแล้ว และสถิติในรอบชิงชนะเลิศของเดชาพลกับสุวิศรามันยัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการได้ชัยชนะทุกครั้ง ดังนั้นนี่มันแปลว่าพวกเขามีความเป็นแชมป์อยู่ในตัว แต่มันก็ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะบาสนั้นมีประสบการณ์ที่สูง และได้คู่ที่คล่องตัวอย่างสุพิศรามาช่วย ที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ถึงเฟรมด้วยว่า สุพิศราเล่นลูกได้ลึก เล่นลูกยาวก็ดีมาก และเกมรับของเธอก็แข็งแกร่งมากด้วย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมเธอต่อไปอีกด้วยว่า ถ้าดูจากรูปร่างและก็ท่าทางของสุพิศราแล้ว มันอาจจะไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอจะสามารถกลายมาเป็นคู่ผสมที่เก่งกาจได้ แต่เธอนั้นมีเกมรับที่มันแข็งแกร่ง และการวางลูกที่แม่นยำ และก็ยังมีการสู้แบบไม่ถอย สรุปก็คือคู่นี้สุดยอดจริงๆ แม้ว่าเดชพลจะระดับ World Class อยู่แล้วก็ตามที ส่วนหลังจากนี้จะขอพาไปที่มุมมองของเหล่าแฟนแบดมินตันหลังการคว้าแชมป์ในประเภทชายเดี่ยวของวิว กุลวุฒิกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์หลังชัยชนะแบบไม่ยากเย็นนักของนักแบดไทยของเราในรอบชิงชนะเลิศว่า ในแมตช์นี้กุลวุฒิเล่นจนดูเหมือนหลู่แค่กำลังวอร์มอัพอยู่เท่านั้น นี่แหละมันคือความเหนือชั้นของเขา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า ระดับของเขามันคนละชั้นเลยจริงๆ ในขณะที่คนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์เปรียบเปรยด้วยความทึ่งว่า สกอร์ในรอบชิงมันช่างน่าเหลือเชื่อมาก พอไม่มีคู่แข่งตัวจริง มันก็เหมือนกับเป็นการเดินเล่นอยู่ในสวนสำหรับกุลวุฒิเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมถึงประสิทธิภาพของวิวว่า กุลวุฒิถือเป็นนักกีฬาที่ฉลาด มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจและเล่นด้วยความนิ่ง เขาไม่เร่งรีบไม่ใช้อารมณ์ไม่ตะโกน เรียกได้ว่าครบเครื่อง ที่คนต่อมาก็ชื่นชมด้วยว่า กุลวุฒินั้นมีครบทุกด้าน ทั้งทักษะการควบคุม ความอึด และลูกตบที่มันเฉียบคม ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงกุลวุฒิว่า เขาเป็นผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งและไม่ค่อยทำผิดพลาดโดยไม่จำเป็น มีศักยภาพที่จะคว้าแชมป์เพิ่มได้อีกหลายรายการเลย ส่วนคนต่อมาก็มองถึงรูปแบบการเล่นที่นำพาไปสู่ความสำเร็จของเขาว่า กุลวุฒินั้นเล่นได้คลีน มีความเยือกเย็นไม่เร่งรีบ ถ้าได้จังหวะเขาถึงจะโจมตีในทันที และเขาก็แทบจะไม่มีข้อผิดพลาด ในขณะที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงความยอดเยี่ยมของวิวว่า เขาถือเป็นผู้เล่นจอมแท็กติกเลย ที่มีทักษะในการนำพาแผนเหล่านั้นเอามาใช้ได้จริง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ชื่นชมเขาไปอีกว่า กุลวุฒินั้นเก่งเกินไปแล้ว แต่นี่แหละมันคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแชมป์โลก ขอแสดงความยินดีด้วยกับการคว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพ่นได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า เขาได้แชมป์มาแล้วสี่รายการในปีนี้ มันจึงเหมาะสมแล้วที่เขาจะเป็นมือหนึ่งของโลก ขอแสดงความยินดีด้วยกุลวุฒิ ที่คนต่อมาก็มองได้ว่า เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ด้วยสกอร์สองเกมรวดทั้งหมด ถือเป็นนักกีฬาที่น่าทึ่งเลยจริงๆ สมควรแล้วที่จะเป็นมือหนึ่งของโลก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองว่า เขาคนนี้ถือเป็นแชมป์โลกที่แท้จริง เพราะหลังจากการคว้าแชมป์โลกก็ยังสามารถคว้าแชมป์รายการอื่นได้อย่างต่อเนื่อง แบบนี้แหละมันคือคุณภาพของมือหนึ่งของโลก ส่วนแฟนแบดคนต่อมานี่ได้มาเปรียบเทียบเขาไปถึงตำนานชาวมาเลว่า ดูกุลวุฒิเล่นแล้วมันนึกถึงสไตล์ของลีชองเหวยเลย เขามีเงาอยู่ตามตัวที่มันสวยงามมาก ว้าว ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า จากท่าทางและวิธีการเล่นของเขา มันเหมือนมีเงาของลีชองเหวยอยู่ในตัวเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นเชิงเปรียบเทียบถึงศักยภาพของกุลวุฒิว่า ความจริงแล้วกุลวุฒินั้นมีพรสวรรค์มากกว่าผู้เล่นอย่างฉียู่ฉี โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากอายุที่ยังน้อยของเขา ผมมั่นใจเลยว่าถ้าเขาไม่เจ็บไปเสียก่อน เขาจะสามารถแซงฉียู่ฉีได้ภายในปีหน้าอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาอายุน้อยกว่าและยังไม่เคยมีอาการบาดเจ็บ ตอนนี้จีนเองก็ไม่มีนักแบดชายเดี่ยวคนไหนที่จะสามารถทัดเทียมเขาได้แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่า ในตอนนี้วิว กุลวุฒิสามารถแซงทุกคนขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกได้แล้วตามแรงกิ้ง แต่ในความคิดเห็นของเขาตรงนี้ ก็น่าจะมองว่าศักยภาพที่แท้จริงของวิวอาจจะยังไม่ได้เหนือกว่าทางด้านฉียู่ฉีในปัจจุบัน ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาได้มาคอมเมนต์ไปในอีกแง่มุมหนึ่งว่า ถ้าว่ากันตามคุณภาพแล้ว กุลวุฒินั้นยังคงเป็นผู้เล่นที่ยังพอมีคนที่สามารถเอาชนะเขาได้อยู่นะ มันไม่ได้เหมือนกับตอนที่โมโมตะหรือว่าวิกเตอร์อยู่ในช่วงที่พีค แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ในตอนนี้กุลวุฒินั้นเริ่มเล่นได้อย่างสม่ำเสมอขึ้นโดยเฉพาะช่วงที่วิกเตอร์นั้นไม่ได้มาร่วมลงแข่ง และแม้ว่าวิกเตอร์นั้นจะกลับมาแต่ฟอร์มการเล่นของเขาก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว จึงเตรียมตัวได้เลยว่าเขาจะได้เป็นมือหนึ่งของโลกต่อไปอย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์หลังการคว้าแชมป์ในครั้งนี้และขึ้นไปรั้งมือหนึ่งของโลกของวิวด้วยว่า เขายังหนุ่มและสามารถขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกได้แถมยังมีแชมป์และก็เหรียญรางวัลจากรายการใหญ่ๆมากมาย ในขณะที่ผู้เล่นระดับท็อปคนอื่นเริ่มผ่านช่วงพีคของตัวเองเขากลับพุ่งขึ้นมาแล้วก็เปล่งประกายเจิดจ้าเกินกว่าผู้เล่นรุ่นใหม่จะตามได้ทัน ช่วงเวลานี้จึงถือเป็นยุคทองของเขาต่อจากวิกเตอร์และก็ฉียู่ฉีเลยทีเดียว ซึ่งจากตรงนี้แฟนแบดคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า ก็อย่างที่เคยบอกกันเอาไว้นั่นแหละ ยุคของราชาคนใหม่ มันกำลังได้เริ่มต้นขึ้นมาแล้ว ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนแบดมินตันชาวต่างชาติหลังความสำเร็จของสามนักแบดไทยในรายการสิงคโปร์โอเพ่นที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลนะตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับพบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ